สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนคลับ แฟนหมอลำทุกท่านนะครับ เอฟ ซี หมอลำพอพอ งานเข้าไม่หยุดแล้วนะครับ ก็ยังคงเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ของสังคม เกี่ยวกับการเปิดรับเงินบริจาคของหมอลำพอพอนะครับ แล้วนำเงินที่ได้รับบริจาคจากประชาชนไปใช้ผิดวัตถุประสงค์นะครับ เข้าข่ายผิดกฎหมายว่าด้วยการเปิดรับบริจาคนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน โดยล่าสุดเพจนิกกี้ชีเสิร์ฟก็ได้โพสต์ข้อความว่า ทีมทนายจะตามคำขอของติ่งชั้นต่ำของมาลี เตรียมยื่นตรวจสอบ เรื่องรับเงินบริจาคเข้าบัญชีส่วนตัวมาลี เจ็ดสิงหาคมนี้ แฮชแท็กอย่าล้อเล่นกับระบบนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน เรียกได้ว่างานเข้าหมอลำพอพอเต็มๆแล้วนะครับ อย่ามาล้อเล่นกับการเปิดรับเงินบริจาคนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน หากมีการร้องเรียนเข้าสู่ระบบทางราชการแล้วนะครับ มันจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ขึ้นมาทันทีเลยนะครับ มันจะเข้าสู่ระบบของกฎหมายบ้านเมือง หากมีการร้องเรียนทางราชการนะครับ ทางราชการก็จะดำเนินการตรวจสอบขึ้นมาทันทีตามกฎหมายนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน สิ่งที่หมอลำทำนั้นเข้าข่ายผิดกฎหมายเต็มๆเลยนะครับ ถึงแม้ว่าหมอลำพอพอเนี่ยจะออกมาพูดมาเปิดใจกับ เอฟ ซี ถึงความบริสุทธิ์ใจถึงขั้นให้สาบานก็ตามนะครับ ทำให้ เอฟ ซี เห็นใจสงสาร แต่ว่ามันก็ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรกับตนเองเลยนะครับ ในด้านกฎหมายนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน ถึงแม้หมอลำพอพอจะออกมาพูดเรียบเรียงคำพูดอย่างสวยหรูนะครับ ว่าเราไม่ได้คาดหวังอะไร เราอยากส่งกำลังใจ อย่างน้อยๆ เราก็เป็นประชาชนคนไทยคนหนึ่ง บอกเลยว่าในสิ่งที่เราทำ เราทำเพื่อส่วนรวม เพื่อประชาชนคนไทยด้วยกันจริงๆ ส่วนใครจะคิดอะไร จะเอาเราไปว่าอะไรก็ปล่อยเขาไป แต่เรารู้อยู่แก่ใจว่าเราทำอะไร ประสงค์ของเราคืออะไร เราทำบุญเราก็ได้บุญ เราจะพูดไปอธิบายไปกับคนที่ไม่เปิดใจ มันก็เปล่าประโยชน์ ไม่มีใครเข้าใจร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอน ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้นะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน คำพูดดูดีนะครับ ถึงออกมาพูดยังไงก็ตามนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน จะพูดด้วยคำพูดที่สวยหรูอย่างไรก็ตาม แสดงความบริสุทธิ์ใจอย่างไรก็ตามนะครับ ถึงแม้ว่าหมอลำพอพอจะพ่นน้ำลายจนหมดปาก มันก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรกับตนเองเลยนะครับ ถ้าหากว่าหมอลำพอพอนี่ไม่กาง statement ไม่โชว์หลักฐานนะครับ ในการโอนเงินเข้า โอนเงินออกมาแสดงนะครับ ว่าบริจาคได้มาเท่าไหร่นะครับ ได้รับเงินบริจาคเข้ามาเท่าไหร่ แล้ว บริจาคออกไปเท่าไหร่ บริจาคในส่วนไหนบ้าง ใช้จ่ายอะไรบ้าง บัญชีส่วนไหนนะครับ หากหมอลำไม่มีมาแสดงนะครับ มันก็ไม่เกิดประโยชน์ใดๆกับตนเองเลยนะครับ เพราะว่าคำพูดของคนนี่มันเชื่อถืออะไรไม่ได้นะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน จะพูดให้สูงส่งยังไงก็ตามนะครับ มันก็ไม่น่าเชื่อถือใดๆทั้งสิ้นนะครับ หากวันพรุ่งนี้วันที่เจ็ดสิงหาคมนะครับ ทางทีมทนายส่งเรื่องยื่นตรวจสอบต่อปปงนะครับ มันก็จะเข้าสู่ระบบทางราชการขึ้นมาทันที ทีนี้มันก็จะเกี่ยวข้องกับกฎหมายนะครับ มันจะมีกฎหมายเข้ามาเกี่ยวข้อง เต็มๆเลยนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน หากทางราชการเข้าไปตรวจสอบ หมอลำจะพูดจะพ่นน้ำลายใดๆก็ตาม ทางราชการเขาไม่ฟังนะครับ มีสิ่งเดียวเท่านั้นที่หมอลำพอพอจะต้องทำนั่นก็คือ รีบหาพยานหลักฐานเกี่ยวกับการเงิน ที่ประชาชนบริจาคเข้ามานะครับ ว่ามียอดเงินเท่าไหร่ โอนไปใช้ส่วนไหนบริจาคไปส่วนใดนะครับ มันต้องมีบัญชีการใช้จ่ายมาแสดงนะครับ ว่าเรานี่นำเงินส่วนนี้ไปบริจาคที่ตรงนั้น บริจาคที่ตรงนี้นะครับ ส่วนไหนบ้างนะครับ มันต้องมีรายละเอียด ให้ชัดเจนนะครับ ให้เป็นหลักฐานให้แก่ทางราชการนะครับ ที่เขามาตรวจสอบนะครับ หากว่าหมอลำพอพอไม่มีหลักฐานส่วนนี้นะครับ มาแสดงกับทางราชการนะครับ ก็จะกลายเป็นเรื่องใหญ่ขึ้นมาทันทีเลยนะครับ ในทางกฎหมายนะครับ หากพบว่าหมอลำพอพอไม่มีหลักฐานนำมาแสดงเลยนะครับ ก็จะถูกทางราชการดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับ ถูกตั้งข้อหาฉ้อโกงประชาชนขึ้นมาทันทีเลยนะครับ ทีนี้ละหนักเลยนะครับ เผลอๆติดคุกเลยนะครับ อย่ามาล้อเล่นกับระบบทางราชการนะครับ คุณเปิดรับบริจาค คุณต้องทำให้ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ อย่ามาล้อเล่นกับระบบการเปิดรับบริจาคจากประชาชนนะครับ เพราะว่ามันมีหลายเคส ที่ให้เห็นนะครับว่ามีคนติดคุกนะครับ หลายคนเลยนะครับ ติดคุกก็เพราะการเปิดรับบริจาคนี่แหละครับ บางเคสก็หนีไปต่างประเทศนะครับ ยังไม่ได้กลับมาเลยก็มีนะครับ กรรมมันแรงนะครับ หากเราทำอะไรที่ไม่โปร่งใสนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน ความมั่นหน้ามั่นโหนกก็ช่วยอะไรไม่ได้นะครับ หากเธอหมอลำท่านนี้หมอลำพอพอไม่มีหลักฐานมาแสดงนะครับ ถึงเรื่องการเปิดรับบริจาคและก็นำเงินได้รับบริจาคนี้ไปบริจาคส่วนใด นะครับ หากไม่มีบัญชีมาแสดงนะครับ มันก็เป็นเรื่องใหญ่เลยนะครับ ทีนี้เราก็มารอดูกันนะครับว่าหมอลำพอพอจะแก้ไขสถานการณ์ได้อย่างไรนะครับ หรือจะมัวเล่นลิ้นไปวันๆนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน